เป็นปกติของที่นี่นะนะที่นี่ไม่ได้ทำบุญวันพระนะ วันพระก็ปล่อยให้โยมไปทำบุญวัดใกล้บ้านนะ นะวันอาทิตย์ก็โยมจะมาจาก หลายที่หลายถิ่นนะมาทำบุญกันที่นี่ นะ เราทำมานานแล้วนะ จนเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะ เพราะส่วนมากวันพระก็ไม่ตรงกับวันหยุดนะ ไม่ตรงเสาร์อาทิตย์นะโยมก็มายาก นะ ที่จริงเรามา มาก่อนการหลายอย่าง นะ อะไรที่เขาไม่คิดกันก็คิด มาก่อนแล้วนะอะไรที่ เห็นว่าควรปรับเปลี่ยนก็ปรับเลยไม่รอ นะ ไม่ทำอะไรตามตามตามเข้ามาอย่างที่วัดอื่นๆเขาทำกัน นะ เราก็วัดวังหินก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะตั้งแต่ ยุคแรกๆแล้ว นะเมื่อก่อนถูกทิ้งร้างมาสองร้อยกว่าปีนะ มีหลวงพ่ออมรมาจาก โคราชนะ คนโคราชนะมาบุกเบิกทำวัดร้างให้เป็นวัดมีพระสงฆ์ อยู่ขึ้นมาจากพื้นที่ไม่กี่ไร่ นะ ที่เหลือก็ถูกชาวบ้านรุกเข้ามาทำไร่ทำนาเหมือน วัดร้างทั่วๆไปแถวสุโขทัยอยุธยาเป็นอย่างนี้หมดเลยบางทีเจดีย์อยู่กลางบ้าน นะอยู่ข้างบ้านอะไรเงี้ย โชคดีว่า ในยุคนั้นนี่ชาวบ้านก็ ศรัทธาในหลวงพ่ออมรก็เริ่มคืนพื้นที่ให้ ที่เขาทำไร่ไถนาอยู่นั่นแหละนะหลวงพ่อก็เริ่มปลูกต้นไม้ขึ้นมานะ แล้วก็ทำให้เป็นวัด ของการเผยแผ่ธรรม นะไม่ใช่วัดแบบที่ เขามีอยู่โดยทั่วไปนะเมื่อก่อนเราไม่คิดจะสร้างโบสถ์ ด้วยซ้ำไปเมรุก็ไม่มีที่นี่นะ นะเพราะไม่คิดจะทำ มีโบสถ์มีเมรุแล้วมันยุ่งนะ ช่วงหลังมาก็ อยากมีโบสถ์กันนะมีโบสถ์ก็เริ่มสร้างโบสถ์นะแต่ว่าแม้จะมีโบสถ์นะว่าไปแล้วโบสถ์วัดวังหินนี่ใช้คุ้มสุดแล้วนะบวชมันแทบจะทุกเดือนนะ นะแล้วส่วนมากก็จะเป็นบวชนาคหมู่นะเพราะว่า บวชองค์เดียวเราก็ไม่อยากรับนะขี้เกียจมาสอนทีละองค์นะมากันหลายๆองค์ก็จะได้ สอนทีเดียวไปเลยนะ นะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นค่านิยมขึ้นมาว่า แต่อยากจะไปเดินป่ามาบวชวัดวังหิน นะหรืออยากจะมาปฏิบัติมา บวชที่วัดวังหินนะมันก็เลยกลายว่าเราได้สกรีนคนในระดับหนึ่งนะถ้าคนไม่ ตั้งใจจริงๆมาอยู่วัดวังหินไม่ได้นะ นะ ก็เลยกลายเป็นว่า นะที่มาอยู่วัดวังหินก็จะเป็นคนนิสัยแปลกๆประเภทหนึ่ง นะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา นะ นะ แล้วกิจกรรมอื่นก็ นะคิดก่อนทำก่อนมาเยอะแยะไปหมดนะ เมื่อวานนี้เขา เมื่อวันก่อนมั้งนะ เมื่อวานนี้แหละนะพระไปประชุมเรื่องของ การที่จะทำ เอ็ม โอ ยู คือวัดทั่วประเทศต่อไปเนี่ยจะต้อง นะจัดระเบียบในวัดทั้งหมดนะ โดยมีทางเทศบาลทางผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรเข้ามาร่วม งานกัน นะ เพื่อที่จะทำให้วัดสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย ซึ่งเราทำก่อนมาต้องเป็นสิบปีแล้วนะเรื่องการจัดการขยะเรื่องการจัดระเบียบในวัดอะไรต่างๆนะ เห็นว่าอะไรสมควรทำก็ทำนะนะมันดีอย่างนี้นะเหมือนวัดอื่นนะกรรมการวัดคุมนะ นะ ทายกเป็นเจ้าวาด <laughs> พระมีหน้าที่เฝ้าวัดอย่างเดียว แค่นั้นเองบริหารจัดการคือทายกนะส่วนมากวัดอื่นมักจะเป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าวังหินไม่ใช่นะ นะ อะไรที่เห็นว่าสมควรทำทำเลย เลยเพราะอาตมาอยู่นี่แต่เห็นว่าสมควรทำทำเลยไม่รอ นะอยากทำอะไรทำนะแต่เห็นว่าเป็นประโยชน์ นะ บางทีก็คิดเองเออเองเผด็จการ <laughs> บางทีก็ประชุมปรึกษาหารือก่อนนะมันงานใหญ่เกินไปที่ต้องอาศัยมือคนอื่นนี่นะ นะ ก็ทำมาเงี้ย นะแล้วก็เป็นจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานนะ นะเพราะว่า มันสืบต่อมาอย่างนี้นะวัดวังหินนะ มันโยมก็อาจจะ ลำบากในเรื่องที่อยู่อาศัยตอนนี้กำลังคิด จะทำที่พักของผู้มาปฏิบัติอยู่นะ นะแล้วก็เห็นปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าสมมติจะสร้างตึกสักสามชั้นอย่างเงี้ย ให้โยมมาอยู่ปฏิบัติอยู่เป็นห้องห้องห้องไปอย่างเงี้ยนะ ทำได้ไหมทำได้นะ แต่ปัญหาที่จะตามมาคือการดูแลรักษา นะ วัดไม่ใช่โรงแรมหรือรีสอร์ทที่จะต้องจ้างพนักงานประจำอะไรมาคอยดูแลนะมันทำอย่างนั้นไม่ได้ นะวัดก็คือวัดนี่แหละนะ นะอย่างเมื่อวานเนี่ยพระคันตุกะ อยู่ก็ติดต่อโผล่ขึ้นมา คือเราก็เตรียมไม่ทันนะ ปกติจะให้พักกุฏิรับรอง นะแต่ว่าตอนนี้กุฏิรับรองเรือนรับรองโยม วิทยากรพักเต็มไปหมดแล้วนะ นะเพราะว่างาน เขาเตรียมงานกันมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเตรียม นะโยมมาจากกรุงเทพอีก <laughs> สองสามไร่ นอนอยู่ห้องนวดแล้วมั้งหรือนอนอยู่ไหนก็ไม่รู้เมื่อคืนนี้ นะ งั้นก็โยมก็ทำใจหน่อยแล้วกันนะมาวัด นะนี่แหละวัดนะวัดใจนะ นะจริงไอ้วัดวัดวัดเนี่ยมัน เรามาเรียกในแบบภาษาไทยนะ ภาษาบาลีจริงๆท่านใช้คำว่าวิหาร วิหารแปลว่าที่อยู่หรือบางทีเราเรียกกันว่าอารามนะ นะ อารามก็คือ ที่มันที่น่ารื่นรมนะถ้าแปลตามศัพท์บาลี นะส่วนวัดในภาษาไทยถ้าเป็นดูของเขมรก็ใช้คำว่าวัฒนะ นะแปลว่าพัฒนา วัฒนาพัฒนาเนี่ยนะ นะพัฒนาจิต นะมันเวลามาอยู่วัดนี่แปลว่า ต้องมาเพื่อการฝึกใจตัวเองเพราะว่ามันจะไม่ได้สิ่งที่น่าชอบใจทุกเรื่อง นะ พระเองก็เป็นอย่างนั้นนะ อยากกินของร้อนก็ได้กินของเย็นอยากกินของเย็นก็ได้กินของร้อนอะไรเงี้ยเรียกร้องไม่ได้ นะ โดยเฉพาะที่นี่มี พสตนะมาตรวจเลือดประจำปีตรวจสุขภาพพระสงฆ์ประจำปีเนี่ยเห็นผลที่ตามมาก็คือ ไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยนะ นะหลายองค์เป็นอย่างนั้น แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างอื่นแล้วทุกวัดเป็นเหมือนกันหมดเลย นี่พระก็เป็นโรคอ้วนนะทีนี้ นะพระก็เลือกไม่ได้อีกทำไมต้องเลือกฉันอาหารอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่าไปพระไม่ได้หุงข้าวกินเอง ไม่ได้ทำกับข้าวกินเองชาวบ้านเขาใส่มันยังไงใส่บาตรมันยังไงก็ต้องฉันอย่างนั้น นะส่วนมากชาวบ้าน นะใส่บาตรมาก็ใส่ตามใจตัวเองใช่ไหมล่ะ นะ โยมมาเลี้ยงเพลก็ นะทำบุญอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะ คุณแม่ชอบ นะ ขาหมูอย่างเงี้ย <laughs> เอาขาหมูมาถวายพระพระเลือกได้ที่ไหน นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการฝึกใจตัวเองมันโยมมาอยู่วัดก็เหมือนกันยังไงมันก็ไม่สะดวกสบายมันอยู่บ้านอยู่แล้ว นะ จะอยู่ยังไงให้มันมีความสุขก็ไปเลือกเอาแล้วกันอยู่ที่การวางใจของเรา นะ ถ้าวางใจถูกก็ ก็อยู่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้สบายงั้นเถอะ นะถ้าวางใจไม่ถูกก็ ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละนะ นะถ้ายอมรับได้ว่าอ๋อ ก็อยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยนะ มันมีข้อธุดงค์ข้อหนึ่งของพระเนี่ยนะเวลาท่านปฏิบัติธุดงค์ตอนนี้เวลาเรา นึกถึงพระธุดงค์เราก็จะนึกถึงว่าพระที่แบกกลดแบกย่ามอยู่ข้างถนน เดินกันเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยนะโยมก็แตกตื่นกันไปใส่บาตร หอบหิ้วอันนี้ลุงตุงนางนั่นคือพระธุดงค์ในความคิดของโยม นะแต่ว่าคำว่าธุดงค์เนี่ยแปลว่าขัดเกลาอย่างเงี้ยนะ นะ อย่างเช่นธุดงค์ข้อหนึ่งบอกว่าอยู่อาศัยในกุฏิที่ ท่านจัดไว้ให้นะ นะก็จะมีพระที่ท่านมีหน้าที่จัดการเรื่องของกุฏินะ นะท่านจัดไว้ให้ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้น ไม่มากเรื่องนั่นเถอะ นะ อันนี้ก็เป็นการขัดเกลากิเลสอย่างหนึ่งเดินบิณฑบาตเป็นวัดอย่างเงี้ยนะ เดินบิณฑบาตเป็นแถวเป็นวัดอย่างเงี้ยนะคือ ก็เดินเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยนะคุณจะไป อยากจะไปเดินเดี่ยวอยู่องค์เดียวก็ไม่ได้นะก็เป็นการขัดเกลานะ นะบางทีองค์นำก็เดินเร็วไปบางทีองค์ที่เดินนำหน้าก็เดินช้าไปนะบางทีน่ารำคาญ นะจิตมันก็หงุดหงิดรำคาญนะก็ดูจิตตัวเองไปนะทำยังไงมันถึงจะเป็นกุศลอย่างเงี้ย นะอย่างเมื่อวานเราสวดกันนะสัมมาวายามะคืออะไร นะ ระมัดระวังไม่ให้ อกุศลนี่มันยังไม่เกิดให้มันไม่ให้มันเกิดขึ้น อันไหนที่เกิดแล้วก็พยายามที่จะละมันอย่างเงี้ยนะ กุศลอะไรที่ยังไม่เกิดก็ทำให้มันเกิดขึ้นอันไหนที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มันเจริญงอกงามไพบูลย์บริบูรณ์ มากขึ้นอย่างเงี้ยนะ นั่นคือความเพียร ซึ่งเป็นตัวสัมมาวายามะเป็นตัวขับเคลื่อนนะ นะเป็นตัวตบะนะ นะถ้าเราไปดูในมหาสติปัฏฐานก็จะบอกว่านี่คือตัวอาตาปี ตัวอาตาปีคือตัวสัมมาวายามะนั่นแหละอันนี้เป็นความเพียรภายในนะ ไม่ใช่ความเพียรภายนอก นะความเพียรภายในคืออะไรกันยังไง ก็มีอยู่แค่สองเรื่องนี่แหละ นะก็คือทำให้กุศลมันเจริญงอกงามละอกุศลให้เร็วที่สุดแค่นั้นเอง นะถ้าพูดสรุปง่ายๆนะ มันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะถ้าเรา พยายามที่จะทำให้จิตเป็นกุศลอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยแปลว่า นะมันเป็นฐานแหละเป็นฐานที่จะทำให้คุณธรรมเบื้องสูงอื่นๆมันเกิดตามมานะแต่ถ้ามันเป็นอกุศลอยู่เสมออย่างเงี้ยนะฮะ คุณธรรมอะไรก็เกิดไม่ได้นะ แปลว่าขณะนั้นมันขาดอะไรมันขาดสัมมาวายามะเนี่ย มันขาดตัวขับเคลื่อนที่จะทำให้จิตมัน สูงขึ้นไปนะ นะยังจะต้องมีสัมมาสติสัมมาสมาธิอีกเนี่ยนะ นะ ที่จะต้อง ดูแลจิตใจตัวเองเนี่ยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ใครก็ทำแทนเราไม่ได้ นะเพราะหลายคนก็ฉลาดนะยกวัดไปไว้ที่บ้าน นะคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็พยายามรักษาจิตให้เป็นกุศลอยู่เสมอเนี่ยนี่เรียกว่ายกวัดไปไว้ที่บ้าน นะบางคนอยู่บ้านจิตเป็นกุศลมากกว่าอยู่วัดซะอีกใช่ไหมล่ะ อยู่บ้านก็เงียบๆลูกหลานก็ไปทำงานหมด เราก็เกษียณอายุแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิไปจะทำงานทำการกวาดบ้านล้างจานอะไรก็มีสติรู้สึกตัวไปอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เขาเรียกว่า นะก็ยกวัดไว้ที่บ้านนะ นะ ไม่ใช่นอนดูทีวีทั้งวัน นั่งเขี่ยโทรศัพท์ทั้งวันแล้วก็เที่ยวส่งข้อความหาคนนั้นคนนี้นะ วันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารเนี่ยน่ารำคาญนะ <laughs> ไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไร นะแต่ถ้าเราหมั่นฝึกตัวเองอยู่อย่างเงี้ยว่าทำยังไง จิตมันจะเป็นกุศลอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตตัวเองนั่นแหละ นะส่วนว่าเอามรรคผลนิพพานมันยังไม่เกิดโลกชาตินี้อย่างน้อยมันก็ จิตที่เป็นกุศลก็พาไปสู่ภพภูมิที่ดีถ้าจะต้อง ตายในวันหนึ่งเนี่ยนะ นะเป็นการเตรียมจิตให้พร้อม นะ เป็นการเตรียมเสบียงบุญให้กับตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนะ ส่วนมากโยมก็เชื่อจะชอบ วุ่นวายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ เที่ยวตะเวนไปทำบุญที่นู่นที่นี่ ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วย ความคิดเราเองว่าทำอย่างนี้แล้วจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นะจะโชคดีจะร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไปที่จริงแล้วถ้าจิตเป็นกุศลเนี่ยจิตมันรวยอยู่แล้วในขณะนั้น นะ โลภะมันเกิดไม่ได้ความโลภโมโทสันอะไรทั้งหลายเนี่ย มันเกิดไม่ได้ความยึดถือทั้งหลายนะ อุปทานเนี่ยนะมันก็เป็นตัวโลภะนั่นแหละนะ มันอยากที่จะมีอยู่เป็นอยู่เนี่ยนะ อยากที่จะดำรงอยู่เนี่ยนะ นะ นี่ถ้าเรารักษาจิตเป็นกุศลนะความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมันเกิดนะโลภะมันก็เกิดไม่ได้ นะมันก็ไม่มีเรื่องต้องวุ่นวายที่จะต้องไปเที่ยวตะเวน ทำบุญเจ็ดวัดแปดวัดอะไร นะบางทีทำบุญแปดวัดนะนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆดูลมหายใจเข้าออกนี่ได้บุญมากกว่านะแต่ว่าส่วนมากเราไม่ค่อยจะสนใจกัน นะ ลองไปสำรวจตรวจสอบดูจิตตัวเอง บางทีแม้ขณะที่ไปทำบุญถวายสังฆทานไปทำโน่นทำนี่ จิตก็ไม่ค่อยจะเป็นกุศลเท่าไหร่ สังเกตดูเถอะ นะ รักษาจิตตัวเองเนี่ยนะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะทำบุญได้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยโดยการ รักษาจิตตัวเองให้เป็นกุศล จิตที่เป็นกุศลเป็นยังไงอ่ะก็ปลอดโปร่งโล่งเบา นะ คล่องแคล่วควรแก่การงานอะไรพวกนี้นะนั่นคือสภาพจิตที่เป็นกุศล นะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่อย่างเงี้ยนะจิตเป็นกุศลเพราะตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวกุศลอยู่แล้ว นะเป็นเจตสิกในฝ่ายกุศลที่เขาทำงานอยู่ นะถ้าเรารักษาจิตให้เป็นกุศลเป็นประจำสม่ำเสมออยู่อย่างเงี้ยนะก็แปลว่า มันก็จะทำให้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะก็กลายเป็น นะเป็น ปฏิรูป ปะเทโส เอตมังคลมุตตมังนะเป็นปฏิรูปประเทศนะ นะ เป็นประเทศอันสมควรเป็นสถานที่อันสมควร ของเรานะ นะอยู่ในวัดวัดก็เป็นที่อันสมควรของเราอยู่ที่บ้านบ้านก็เป็นที่อันสมควรหรือต่อให้ไปเดินอยู่ในห้าง นะ มันก็กลายเป็นสถานที่เหมาะสมสมควรที่เราจะฝึกตัวเองนะนะทุกที่เหมือนกันหมดเลย นะพอเอาเข้าจริงแล้วนี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะวางใจให้มัน ให้มันดีงามได้อะนะ นี่ถ้าคนที่ไม่รู้ เข้าใจไม่รู้เรื่องพวกนี้นะก็ อยู่ที่ไหนก็ขุ่นมัวไปหมดนะต่อให้อยู่ที่วัดนะ ขุ่นมัวต่อให้ไปตามล่าหาพระอรหันต์กับ หลวงพ่อหลวงปู่ที่เราคิดว่าเป็นพระอริยะเนี่ยก็ก็เป็นอกุศลอย่างนั้นแหละ นะด้วยความโลภอยากจะได้บุญเยอะๆอย่างเงี้ยนะ มันก็กลายเป็นเรื่องของอกุศลอยู่ตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไปรักษาจิตตัวเองเอานะ นะ บางคนเข้ามาในห้องนี้อ่ะ โอ้พระนี่หรูหราเนาะมีห้อง หรูหราขนาดนี้ <laughs> ที่โยมเมื่อวานโยมมาดูโอ้มันหรูหราอะไรขนาดนี้ นะพระไม่ได้ต้องการทำให้มันหรูหรานะ ต้องการที่นี่เป็นสตูดิโอนะสตูดิโอที่น่าจะใหญ่กว่าสตูดิโอของ หลายที่นะแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยนะ นะเพราะเอาศาลาทั้งหลังมาทำสตูดิโอนะเพราะอะไรเพราะว่า ในช่วง โควิดเนี่ยเราทำคอร์สออนไลน์อยู่ นะแล้วก็ พอไปถ่ายข้างนอกมันก็เดี๋ยวก็รถวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็โยมมาถวายสังฆทานอะไรก็ไม่รู้ นะมันจัดการเรื่องของเสียงไม่ได้ก็เลยอ่ะทำยังไงเรา จะมีที่สักที่หนึ่งที่มัน ไม่มีเสียงเข้ามารบกวนนะ นะก็เลยต้องทำเป็นสตูดิโอขึ้นมานะ ทั้งห้องบันทึกเสียงอยู่ข้างหลังอีกห้องนึงนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นที่ถ่ายรายการ ธรรมะนะถ้าโยมเข้าไปดูรายการคลิกใจให้ธรรมก็เห็นว่าส่วนมากก็จะถ่ายในนี้แหละ นะเพราะไม่ต้องไปวุ่นวายกับเสียงรบกวนข้างนอกในงานก่อสร้างในรถลาที่วิ่งเข้าวิ่งออก นะ ในอากาศจะร้อนอย่างเงี้ยนะ นะอยู่ที่นี่จบทีเดียว ก็เลยเห็นฉากเดิมๆอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ นะที่จริงแล้วจะเปลี่ยนฉากก็ได้นะแต่ต้องซื้อโปรแกรม ที่มัน work กว่านี้นะเราจะเห็นเป็น green screen อยู่ข้างหลังเนี่ยนะผ้าสีเขียวที่มันล้อมๆอยู่เนี่ย นะถ้าเราดูที่เขาถ่ายภาพยนตร์ก็จะเห็นว่า ก็จะมีผ้าสีเขียวขึงอยู่แล้วเขาก็ถ่าย พระเอกเหาะไปโน่นไปนี่อะไรเงี้ยนะหนังหนังจีนเนี่ย นะที่จริงแล้วไม่มีอะไรหรอกนะมันก็มีไอ้ green screen นั่นแหละอยู่ข้างหลังแล้วก็ใส่ภาพที่เป็นฉากเข้าไป นะโดยที่ไม่ต้องไป เดี๋ยวนี้มีภาพอยู่ในคอมพิวเตอร์เยอะแยะจะใส่ภาพอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ นะ เอ ไอ มันทำได้หมดแล้วเนี่ย ทำไปทำมาก็ไม่ work เพราะต้องลงลงทุนอีกเยอะนะก็เลยเอาไปหาฉาก ที่เป็นลายต้นไผ่มาตั้งเอาไว้ก็แล้วกัน <laughs> ไม่ได้บังอะไรข้างหลังหน่อยอะไรเงี้ยถ้าไม่พอใจก็ยกมันออกหาฉากอื่นมาตั้งแทนอะไรเงี้ย นะ นะก็ค่อยๆทำไปอย่างนี้นะ นี่เราโยมฟังนะ มันจะเห็นจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวัดมีสตูดิโอนะน่าจะเป็น วัดเดียวในประเทศนี้แล้วมั้งที่มีสตูดิโอเนี่ยไม่เคยได้ยินวัดอื่นว่าเขามีนะ นะ นี่ก็เล่าโยมฟังเฉยๆว่า ทำไมเราถึงทำอะไรประหลาดประหลาดมาก่อนการอยู่เสมอก็เพราะเหตุเนี่ยแล้วอาตมาก็ เชื่อว่าต่อไปเนี้ยนะ การทำงานออนไลน์เนี่ยจะสำคัญมากกว่าการที่จะ ทำงานออฟไลน์อ่ะ <laughs> ยังไม่ต้องอะไรมากโยมมาอยู่ในวัดเนี่ยเรื่องเรื่องเยอะ ไหนจะห้องน้ำพังไหนจะเปิดแอร์เปลืองค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยนะ นะแต่ถ้าทำงานออนไลน์ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างมีกล้องตัวหนึ่ง โยมอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านอยู่ต่างประเทศ นะอยู่ส่วนไหนของโลกนี้ที่มันมี Wi-Fi ทำงานได้หมดเลยอย่างเงี้ยนะ มันใช้ได้หมด นะก็คิดกันอย่างเงี้ย นะ ตัวอาคารเองหมดไปเจ็ดแสนนะโยมสร้างไว้ตั้งหลายปีแล้ว แต่ที่อยู่ข้างในอาคารนี่ น่าจะเกือบสองล้านแล้วมั้งตอนนี้นะหรือเกินไปแล้วก็ไม่รู้ นะที่ทำทำอยู่นี่นะ นะ เล่าให้โยมฟัง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน